สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ ตัวอะไรบินอยู่หน้าจอ <laughs> เสร็จกิจกรรมแล้วค่ะ ถวายข้าวแล้ว ถวายข้าวศาลพระภูมิเจ้าที่แล้วค่ะ วันนี้แดดออกแต่เช้าเมื่อคืน เมื่อคืนก็ฝนตกนะคะเพื่อนๆ น้ำยังค้างอยู่ ใบไม้เลย ตื่นขึ้นมา โอ้โห เย็นชื่น ขับรถเที่ยวหน่อยก่อน วันนี้คงทำ ทาบไผ่ไม่ได้ เพราะว่าที่ ที่ข้างบ่อนะคะเพื่อนๆ ที่ข้างบ่อเขาจะ จะอะไรนะ มันแฉะค่ะ ดินยัง เหยียบไม่ได้ ดินแฉะอยู่ ทำไมอ่ะ อ๋อ <laughs> รถคันนี้เวลาเร่งเขาก็ไปไว <laughs> ทองขาว <laughs> นะคะ ข้างบ่อ ยัง แฉะ เป็นดินถมใหม่ข้างบ่อ เก่าแล้วค่ะ แต่เอามาเสริมอะค่ะ เดี๋ยวจะมาดูว่าเขามีงอกมาหรือยัง ก็คงยังอะค่ะ คงยังไม่งอก โอ้ น้องห่าน น้องห่านหลั่นล้า น้ำในบ่อ อ้าว ฉี่กลางถนนอย่างเงี้ยเหรอ เขาจะวางฝิ่นไปทั่วแหละไอ้ตัวเนี่ย ทองขาวเนี่ย อะไรก็ฉี่อะไรก็ของเขาหมด แม้กระทั่ง สายปลั๊กพ่วงของช่างอ่ะ เขาก็ฉี่ใส่ ต้องบอกช่างว่าระวังนะ ไอ้ทองขาวมันฉี่ใส่ มันวางว่าเป็นของมัน อ้าว ลูกยังไม่ตื่น วันนี้วันอะไร คนโตยังไม่ตื่น อ้าว ทำไมอ้อตื่นสายแล้วลูก มาไปยังไงก็ไม่ถึง ไม่ ก็ไม่พ้นประตูบ้านค่ะ <laughs> แม่ไม่ไปไหนลูก แม่ไม่ไป มาแค่หน้าบ้านค่ะ พอรถเยอะก็เริ่มละ เริ่มได้ยินละ นู่นนะคะ วงแหวนนั่นละ มาดูหน่อไม้ หน่อไผ่ เห็นไผ่แล้วสดชื่น ขับมารอบเดียวค่ะ เดี๋ยวก็เดินอยู่หน้าบ้าน <laughs> นี่ต้นนี้เริ่มแตกละ ต้นนี้เริ่มแตกใบละ รอดละ รอดต้นหนึ่งก็ยังดี ต้น กอนี้ก็คงรอดอยู่ต้นหนึ่งค่ะ เขียวๆอยู่ต้นหนึ่ง <laughs> นี่แทงละ แทงละหนึ่งหน่อ ครับลูกครับผม ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า เขาว่าอร่อยนะหน่อเขา ชอบใบเขา แต่ใบทางโน้นของหลานเราไม่ค่อยชอบใบเขาจะใหญ่ กิ่ง กิ่งเขาก็เยอะ อ้าว ไปไหนอีกตัวแล้วลูก อ้าวนู่น ไปตัวเดียว ถ้าเขา ไปอีกตัวหนึ่งไปไหนไกลเขาก็จะเรียกหากัน ห่านนี่เขาอายุยืนค่ะ หลายปีแล้ว เมื่อก่อนบ้านเราเขา ตอน งูเยอะค่ะ น่าค่ะ เราเดิน เราเดินจากบ้านไปมาถึงตรงโน้นนะคะ เกือบเหยียบใส่งู งู งูหลามอะค่ะ เรียกอพปรมาตั้งหลายครั้ง ตอนเขาทำถนนแล้วก็ งูเขาก็หนีมาอยู่บ้านเราไงคะ งูเขาก็หนีมาอยู่ที่บ่อปลามีอาหาร แล้วก็ ไปหาอาหารมา ตอนเราซื้อเขานี่แพงแพงนะ <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> เท่าไหร่ก็เอาจับ จับเองด้วย ไปที่ร้านอาหารอะไรนะ ที่ลำพูน เจ้าของเขาก็หน้างอ เขาก็คงรักของเขาอะค่ะ เขาก็บอกเราทำหน้างอบอกเราว่าจับเองนะ ไม่จับให้หรอก <laughs> เราก็จับเอง เลือกเอาตัวหล่อๆ <laughs> เลือกเอาตัวสวยๆ เอามาคู่หนึ่งอะค่ะ สมัยก่อนมันมีต้นฉ่ำฉาอยู่ตรงนั้น แล้วก็จะมีอะไรนะ ม่านสาลีค่ะ แล้วก็มี มันก็รากมันก็เราก็จับพันกัน แล้วเราก็ขับรถพ่วงข้างค่ะ รถ Honda Dream พ่วงข้าง เวลาไปไหนก็เอาน้องน้องสาวไปด้วย แล้วเราก็เอาแฮนด์ไปเกี่ยวกับ รากของ สาลีค่ะ แล้วก็ตกลงไปในนั้นนะคะ ในคลอง <laughs> เจ็บเหมือนกัน หน้าเราข้าง ข้างไหนอะ อุ๊ ตัวอะไร ข้างซ้ายหรือเปล่าคะ ที่เป็นแผลดำๆนะคะ <laughs> นี่ก็วัดถนน <laughs> นั่นนะคะ หน้าแยกสุริวงศ์นะ <laughs> หน้า สมัยก่อนมีโรงหนังสุริวงศ์อยู่นั่น <coughs> หมาตัดหน้าค่ะ ปึ๊บ เอาข้างซ้ายลง ทั้งหน้าทั้งก้น เจ็บหมดเลย ว่าจะมาตัด ต้นแก่เข้า ออก ต้นที่ ที่ดอกเขาโรยแล้ว โห หนู หนูหนักจังนะ ขึ้นไป หนึ่ง อุ้ย ปลาอะไรไม่รู้ ฮบ เสียงดังเลย เป็นแบบเป็นปลาธรรมชาติจริงๆ ไม่ได้ให้อาหารอะไรเลย อืม เดี๋ยวต้องให้ลูกเอาตักขึ้น ลมพัดลงไป จอดไว้ตรงนั้นล่ะ ขอเดินก่อน นี่ผักสวนครัวของเราค่ะเพื่อนๆ ผักกาด <laughs> หว่านไว้เนี่ย <laughs> ไว้เอาเด็ดกิน เราเพิ่งเพิ่งเด็ดเมื่อวานนี้เองสามยอด มีตั้งเยอะเห็นไหมคะเพื่อนๆ ยอดฟักทอง ต้นเดียวก็ พอกิน พอกิน เดี๋ยวต้องซื้อเม็ดมาหว่านเอง ดูน้ำสิคะเนี่ย รอยน้ำลงมา แล้วเราก็ทำท่อไว้ตรงโน้นค่ะ ทำท่อน้ำไว้ตรงนี้ค่ะ เอาตะกร้า กระถางพลาสติก สวมไว้แล้วก็เอาอิฐเอาอะไร บัง ใบไม้ไว้ ที่จริงเราหว่านไปเยอะนะ ทั้งผักกาดคะน้า อืม อะไรอีกนะ ผักชี บวบ ถั่ว ออกมานิดเดียวเอง พวกพันธุ์ผักนี่เราต้องเก็บเอง เก็บไว้เองใช่ไหมคะ เขาถึงจะออกดี ถ้าไปซื้อมานี่ไม่ค่อยออก นี่ขนาดซื้อเป็นกระป๋องแล้วนะ นี่ กุหลาบเมาะลำเลิง สีส้มอะค่ะ ยังออกอยู่เลย นี่มะขามป้อม ต้นโต จนจะออกลูกอยู่แล้ว อืม อะไรนะ ผีเสื้อจะไปไหนแล้วลูก ฮะ โดนมดกัดเหรอ หรือว่าไง หืม หืม หรือว่าเพิ่งออกมา อ้าว วนอยู่ได้ วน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  มดกัดหรือเปล่าเนี่ย อ้าว กำลังกำลังจะบิน <laughs> ชีวิตช่วงนี้ก็ไม่น่า ไม่มีอะไรที่ น่าตื่นเต้นเท่าไหร่ งานบุญก็ผ่านพ้นไปแล้ว จะมีจัดหนักอีกทีก็คงโน่นนะคะ ก่อนลูกเขาจะไปทหารนะคะ เพื่อนฝูงเขาให้จัดหนักอีกที <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ได้เวลาที่เราจะ หมักผมค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แชมพูของเราที่เราทำเอง หลายชนิดนะคะสิบประมาณสามสิบกว่าชนิดนะคะ ผมเขาไม่ดำหรอกค่ะ เพราะว่ามันงอกแล้วก็งอกเลย แต่ผมเขาจะแข็งแรงค่ะ ไม่คันไม่มีคันหัว ผมจะแข็งแรง เดี๋ยวก็ ยังเหลืออีกค่ะ คงอีกหลายเดือนอยู่ที่จะได้ทำ ถ้าทำแล้วก็จะทำคลิป นี่ก็นานหลายเดือนแล้วค่ะ ที่ทำคลิปไปทำแชมพู ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่ขวดนึงเลยค่ะเพื่อนๆ ต้องใส่ตู้เย็นไว้นะคะ โอ้อีกหลายเดือนอยู่ค่ะ อีกนานอยู่ค่ะจะได้ทำ เพราะเราก็ใช้แบบ ระมัดระวังอะค่ะ ใช้แบบไม่ให้หยดทิ้ง เสียหายเลย ถ้าขยันเราก็ทำ รักษาหน้ารักษาอะไรได้ค่ะ แต่เราเป็นคนที่ว่าพอหมักผมแล้วก็ ทาหน้าไปด้วยแค่นั้น ไม่ได้ ไม่ได้เน้นผิวเท่าไหร่ <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ